พระสูตรที่ ได้นำมาสนทนานะครับ ก็เป็นพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ในเรื่องของ การแสวงหาสามอย่างนะครับ ก็คือการแสวงหากาม การแสวงหาภพ และการแสวงหาพรหมจรรย์นะครับ ซึ่ง ใน ประการที่สามนะครับ พระองค์ทรงแสดงว่าเป็นการแสวงหาที่ผิด ก็คือเป็นการแสวงหาความเห็นผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง จึงควรอบรม อริยมรรคมีองค์แปดเพื่อละ ซึ่งการแสวงหาสามอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ทรงแสดงให้เห็นว่าการแสวงหาสามอย่าง เป็นอกุศลนะครับ จึงมีแนวทางหรือว่ามีหนทางที่จะเป็นไปเพื่อการละ ซึ่งการแสวงหาสามอย่างนั้นนะครับ ท่านอาจารย์ครับพอได้ศึกษาพระสูตรในวันนี้ก็แสดงถึงการแสวงหา อย่างเช่นการแสวงหากาม แสวงหาภพ แล้วก็แสวงหาความเห็นผิด ก็เป็นสิ่งที่ควรละ เป็นสิ่งที่ควรหลีกออกห่าง ท่านอาจารย์ครับ ทั้งหมด ก็ต้องเป็นเรื่องของปัญญา เป็นเรื่องของความเข้าใจ ธรรมะตามความเป็นจริง ในเบื้องต้นที่จะศึกษาเพื่อความเข้าใจว่า เป็นธรรมะที่ให้โทษ แล้วก็ ควรละนั้นอย่างไรครับ ท่านอาจารย์ครับ ก็กราบเรียนท่านอาจารย์ในช่วงแรกครับ
ค่ะ วันนี้ตั้งแต่เช้าแสวงหาหรือเปล่า เห็นไหมคะ ถ้าเราอยู่ในตำราเราก็ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วหมายความถึงให้เราเข้าใจ สิ่งที่มีและที่เคยยึดถือว่าเป็นเรา ว่าวันนี้เนี่ยค่ะ แสวงหาตั้งแต่เช้าลืมตาขึ้นมาแสวงหาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะ แสวงหาอะไร
แสวงหากามครับ
ค่ะ แสวงหากามนะคะ แล้วก็ยังยินดีพอใจในความเป็นเราไหมคะ
มี
แสวงหาอะไร
มีครับ ก็ถ้ายังมีความเป็นเราก็ยินดีในความมีความเป็นก็แสวงหาภพครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นพระธรรมทั้งหมดที่ทรงแสดงนะคะ เพื่อให้รู้ความจริงของสิ่งซึ่งมีแก่ทุกคน คือสภาพของจิตและเจตสิกให้รู้ตัว ให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่าเป็นใคร และก็กำลังทำอะไร และทำอยู่ทุกวัน ตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นเกิดมาก็แสวงหากามเป็นของธรรมดานะคะ มากมาย แล้วก็แสวงหาภพ แล้วก็ก่อนที่จะได้ฟังธรรมะเนี่ย แสวงหาอะไรหรือเปล่า
แสวงหาหนทางที่จะรู้ความจริงครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจถูกต้องยังแสวงหาไปอีกหรือเปล่า
ไปอีกครับ
จนกว่าจะรู้ว่าอะไรถูกต้องอะไรจริงก็ไม่ต้องไปแสวงหาอีกแล้ว เพราะว่ามีความเข้าใจเกิดขึ้นแล้วว่าสิ่งที่มีในขณะนี้นะคะ ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ มีทุกขณะให้เข้าใจถูกจากการฟัง เพราะฉะนั้นจากการฟังแล้วก็ไตร่ตรองแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะ ก็ไม่ไปแสวงหาสิ่งที่ผิดจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าผิดจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ อันนั้นก็คือว่าเพราะแสวงหาต้องการสิ่งซึ่งไม่ใช่ความจริง ขณะนี้นะคะ มีอะไรเน่าๆบ้างไหมคะ ฟังแล้ว ได้ยินแล้ว จำไม่ได้ หรือจำได้ ค่ะ เห็นไหมคะ จำได้อยู่ที่ไหน อยู่ในหนังสือ หรือว่าอยู่ที่เสียงที่ได้ฟัง หรือว่าขณะนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคำนี้ก็คือว่าให้เข้าใจความจริงนะคะ แล้วก็แมลงวันมีไหมคะ วันก่อนนั้นรู้สึกว่าจะสนทนาพระสูตรนี้ก็เป็นที่ประทับใจนะคะ ในเรื่องของแมลงวัน ในเรื่องของแผลเน่าอะไรต่างๆ แต่พอถึงวันนี้เนี่ยลืมไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังคงสามารถระลึกได้เข้าใจได้จึงฟัง เพื่อที่จะรักษาแผลเน่า ไม่ใช่ฟังอย่างอื่นนะคะ แผลใหญ่โตมาก แล้วก็เน่ามากนะคะ ขณะใดที่ปรากฏกลิ่น ให้รู้ได้ว่ามีแผลอยู่ตรงนั้น คือโทสะ ถ้าไม่มีโทสะแผลเน่าไม่มีกลิ่น ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็เป็นสภาพของแผลที่เน่า แต่เมื่อไหร่ที่มีกลิ่นปรากฏ เมื่อนั้นก็เริ่มรู้ว่าขณะนั้นนะคะ เพราะมีแผลเน่า วันนี้รู้จักคิดถึงแผลเน่าบ้างหรือเปล่า ลืม เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมนี่นะคะ ฟังแล้วอาจจะหลายวันนะคะ หลายเดือน แต่ก็จากการฟังแล้วฟังเล่าฟังแล้วฟังอีก ก็เริ่มค่อยๆเข้าใจว่าแผลอยู่ที่ไหน เน่าแค่ไหน แล้วก็จะรักษาแผลนั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะฟังสูตรวันนี้นะคะ พระสูตรใหม่ เรื่องการแสวงหา แสวงหากาม ก็เน่าใช่ไหมคะ ตั้งแต่เริ่มแสวงหานะคะ แสวงหาพบ แล้วก็ถ้าได้เข้าใจแล้วว่าสภาพธรรมะมีจริงๆ หนทางที่จะรักษาแผลเน่าก็คือว่าฟังพระธรรม จนกระทั่งมีความเข้าใจขึ้น แต่กระนั้นแต่ละคำในพระไตรปิฎกมีค่าไหม แมลงวันตอมเมื่อไหร่ ค่ะ
ขณะ
มีแผลแล้ว
ครับ
แล้วแมลงวันตอมเมื่อไหร่ ตอมแผลแน่นอนใช่ไหมคะ ตอมเมื่อไหร่
ครับขณะที่ตรึกไปด้วยอกุศลธรรมครับ
เห็นไหมคะ แล้วเราคิดไหมตั้งแต่เช้าเนี่ย พอตื่นมาเพียงแค่เห็นนิดเดียวคิดมาก ตอมแผลเน่า เพราะว่าคิดด้วยโลภะ ไม่ได้ไปอื่นเลย ไปตามกิเลสอกุศลทั้งหมด จนกว่าขณะไหนก็ตามนะคะ ที่มีโอกาสได้รักษาแผล ได้ฟังพระธรรม ก็ขณะนั้นก็ไม่ไปแสวงหา คำสอนอื่น ซึ่งไม่ตรงตามความเป็นจริง คือไม่ทำให้เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงๆเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นคำสอนใดก็ตามที่ได้ยินได้ฟังจากใครก็ตามนะคะ แสวงหาความไม่จริง คือไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ ขณะนั้นก็คือแสวงหาพรหมจรรย์ ซึ่งไม่ใช่พรหมจรรย์